สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะทดสอบกล้อง Sony a6000 นะครับ ก่อนจัดส่งนะครับ ตรงนี้สภาพก่อนส่งนะครับ ก็ปกติดีนะครับ ไม่ได้มีรอยตกบิ่นแตกนะครับ แต่ว่ามันก็จะตามสภาพตามอายุมันนะครับผม serial ลงท้ายด้วย 867 นะครับ แบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่แท้เดิมนะครับ ปุ่มการใช้งานนะครับ ปุ่ม Play ปุ่มแฟลชนะครับ เมนูบนล่างซ้ายขวา เปลี่ยนภาษาวงแหวนนะครับ เปลี่ยนภาษาไทยแล้วนะครับ ก็ไปตั้งวันที่เอาเองได้นะครับ Viewfinder นะครับทำงานนะครับ ดูนะครับ นะครับทำงานนะ โอเค เดี๋ยวเราลองใส่เมมนะครับ ปิดเครื่องก่อน แล้วก็ใส่เลนส์เพื่อทดสอบนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตอัพขึ้น YouTube เพื่อให้ดูนะครับ ขออนุญาตปรับโหมดให้ดูนะครับ ที่มีเสียงอาจจะก้องๆนะครับ พอดีลืมต่อไมค์นี่นะครับโฟกัสมาปกตินะครับ โฟกัสจิกแม่นเลยนะครับผม คือคุ้มค่ามากครับสำหรับกล้องราคาประมาณนี้นะครับ กด play ดูรูปได้นะครับ เดี๋ยวทดสอบแฟลชนะครับ แฟลชมาปกตินะครับ โอเคครับ เดี๋ยวหลังจากจัดส่งให้เราจะส่งเลขพัสดุให้นะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ